อ่ะก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ต้องขอ อภัยทุกคนนะครับผมที่แนวทางช่วงนี้แอดไม่ได้มาส่งเสียง <laughs> เอออาจจะมีมาเป็นแค่เสียงดนตรีเนาะแนวทางให้ก็ต้องขออภัยด้วยพอดี อ่า ช่วงนี้อ่ามี ธุระหลายอย่างนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวกลับมาดูแนวทางลาวพัฒนากันต่อลาวพัฒนา สองงวดหลัง ตัวเด่นเข้า <laughs> เอออย่างงวดที่ออกเก้าแปดสองสี่เนาะเก้าแปดสองสี่ก็จับแต่แปดสองแปดสี่ไม่มีสองสี่ให้เลย เออในช่วงนี้รู้สึกว่าเลขพี่น้องเขาจะมาดีนะเขาไม่ค่อยทิ้งกันเลยเหมือนหวยไทยจริงหวยรัฐบาลไทยนะ ก็อ่ะ งวดล่าสุดออกหนึ่งศูนย์สามสี่หนึ่งศูนย์กับสามสี่ก็เป็นเลขพี่น้องศูนย์หนึ่งสามสี่ไม่มีสอง งวดล่าสุดให้เด่นสองสามสี่ก็มาทั้งสามทั้งสี่เท่าแต่ตัวเด่นแต่ตัวจับชุดไม่มีชุดสามสี่เลย ผมไปเอาตัวอื่นมาประกบให้อืม แต่ก็เน้น เน้นให้สามกับสี่อยู่ ไม่ได้จับประกบคู่เอออ่ะรอบนี้ลองดูว่าเลขพี่น้องเขา จะมาอีกไหม ตัวเด่นสามตัว เด่นสามตัวผมให้ งวดล่าสุดออกอะไรนะ งวดล่าสุดออก เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ งวดล่าสุดออก แปด เก้า หนึ่งศูนย์ สามสี่โอเค ออกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามสี่ อ่ะรอบนี้แถมสูตรพิเศษชุดสูตรนี้เขาเขาเดินดีมานะ แถมสูตรให้นะ หลังจากที่ไม่ได้ทำสูตรให้ ได้ดูกันเนาะก็ต้อง ขออภัยอ่ะแต่ก็ยังมี เอฟ ซี เข้ามาติดตามเรื่อยๆเนาะอ่ะสี่รอบนี้ได้ ตัวเด่นสี่ห้าหกนะ งวดที่ผ่านมาได้สองสามสี่งวดนี้ได้สี่ห้าหกเด่นสามตัว คือสี่ห้าหกจะมาประกบคู่กับอะไรดี เนี่ยตัวประกบคู่นี้จะจะยากนิดนึง ช่วงนี้รู้สึกว่า ชุด สูตรที่นำมาประกบคู่มัน มันจะแตกแยกกันออก <laughs> มาประกบคู่แล้วบางทีอีกตัวหนึ่งไปออกล่างอีกตัวหนึ่งไปออกบนอะไรเงี้ย เออก็รู้สึกว่าจะ จับทางยากนิดนึงนะแต่ตัวเด่นเขาเขาก็มาดีอยู่ ตัวเด่นรอบนี้ผมให้สี่ห้าหก สี่ห้าหก อ่ะลองจับตัวมันเองก่อนเผื่อมันมาตัวมันเองนะ ผมให้ สี่ ห้า สี่หก ไปเลยแล้วก็ ห้าหกอ่ะ นี่เลยตัวเด่นจับ ขอเน้น ขอเน้นเลขพี่น้องก่อนก็คือสามตัวนี้ถ้ามาคู่กัน สี่ห้าสี่หกห้าหก อ่ะ แล้วอีก อีกชุดหนึ่งที่น่าจะมา ประกบกับสี่ห้าหกได้นะก็มองตามสูตรแล้วน่าจะเป็นเลข หวยวันศุกร์ใช่ไหม วันนี้ลาวออกวันศุกร์ ผมให้ ตัวนี้ไปอีกศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกอ่ะไม่น่าจะพลาด ชุด สามตัวนะสามตัวผมจับ เลขศูนย์ก็แล้วกันศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่หกแล้วก็ ศูนย์ห้าหก จับให้สามชุดใครชอบชุดไหนก็ลองเน้นชุดนั้น ลืมมองดูนะกล้องมันตกขอบตกอะไรบ้างหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เขียนอย่างเดียวเลยโอเค อ่ะ ชุดสามตัวให้ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวแถมสูตรอีกสูตรหนึ่งนะสูตรตัวเด่นนะถ้าตัวนี้มานะ เขาจะได้เลขอะไร เขาจะประกบคู่กันได้หรือเปล่าถ้าเอาสูตรนี้มา เนี่ยผมมองดูสูตรสูตรเนี้ย นี่ ลากไม่ถึงขอลากไปนู่นก็แล้วกัน อ่ะ แปด หลักแสนบวกด้วยหลักพันแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยแต่ผมขอเลือกเป็นศูนย์หนึ่งมาก็แล้วกัน อืมเลขเก้าหรือถ้าใครจะชอบเลขเก้านะ ตัวเน้นระหว่างสี่ห้าหก ดูจาก สูตรแล้วชนกันเยอะที่สุด อืม เด่นพอกันนะสี่ห้าหกขอเน้นสี่กับห้าต้องมีอ่ะ ผมขอเน้นสี่กับห้านะ หกเป็นตัวรองนะถ้าสองตัวนะก็คือให้กระชับไปนิดนึงอ่ะ ขอเน้นสี่กับห้ารองหกก็แล้วกัน รองหก สี่กับห้า ถ้าจะจับวิ่งรูดนะบางคนชอบสายวิ่งสายรูดนะ เน้นสี่รองห้าอ่ะ วันศุกร์ วันศุกร์ห้าเขาก็มาดีเหมือนกันนะ <laughs> เอาโอเคจากสุดส่วนส่วนชุดอ่าสองสองตัว ชุดสองตัวจะเน้น ผมชอบ ผมชอบชุด นี้มากกว่าอ่ะ สี่ห้าสี่หกขอเลือกเป็นพี่น้องกันแล้วกันห้าหกนะ ที่เด่นสุดนะสี่ห้าสี่หกห้าหก เอ่อนอกนั้นนอกนั้นอืม นอกนั้น ขอเป็นชุดเอ่อ นอกนั้นขอเป็นชุดนี้แล้วกัน เมื่อที่แล้วสามสี่สองสี่สามสี่ สี่มาอีกรอบดีไหม <laughs> เออ อ่ะ ศูนย์สี่ โอเค
ห้าก็เด่นศูนย์สี่หนึ่งสี่ก็แล้วกันถ้าสี่ยังมาอีกนะก็จะเป็นศูนย์สี่หนึ่งสี่ ศูนย์ห้าหนึ่งห้า โอเคลองสี่ชุดนี้เด่นสี่ชุดห้าชุดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเด่นห้าชุด ลองสี่ชุดก็ลองลองนำไปพิจารณาดูเนาะ กับแอดท่านอื่นดูว่า ตัวเลขชนกันหรือเปล่า ในบรรดา สามตัวบนน่ะผมคิดว่านะสี่ห้าหกต้องมีติดอ่ะ สี่ห้าหกไม่น่าจะพลาดนะ สามตัวบนรอบนี้น่าจะบน เพราะว่าเขาเขาเดินมาที่บนดีมากเลยอ่ะสี่ห้าหกเนี่ยแต่สูตรนี้นะสูตรร้อยบวกหน่วยบน ร้อยบวกหน่วยบนเนี่ย เขาชอบติดบนมาแล้วช่วงนี้เลขพี่น้องเขาชอบมาดีมาก เลขพี่น้องรอบนี้สูตร ส่วนมากแปดเก้าเขาจะเดินแล้วเขาก็ทิ้งช่วงมาจากแปดเก้า เขาเริ่มทิ้งมาที่สี่ <laughs> เออ ล่าสุดสองสี่สามสี่เออ ขอเป็น ศูนย์สี่หนึ่งสี่สี่ห้าไปอีกอะ จับง่ายๆแบบนี้ อ่ะขอให้ปังกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ใช้เวลาไปเยอะหลังจากที่ห่างหายก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมไม่ได้มา ส่งเสียง <laughs> ให้ฟัง อ่ะ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ